สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกลางเดือนธันวาคม ตอนนี้คนเล่นหวยกันเยอะเพราะปลายปี หวังว่า จะเอาเงินนี้ไปท่องเที่ยวและ ทำอะไรก็ตามแต่ผมขอให้คุณโชคดีกันทุกคน ผมหันมาดูสังเกตดาวบนท้องฟ้าจริงๆกับดาวในตำราเนี่ยครับ ดาวพระจันทร์เนี่ยถึงมันขึ้น2วันลง2วันมันขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังขึ้นทุกวัน แล้วปลายปีผมก็จะดึงพระจันทร์มาให้สว่างไว้ก่อน เมื่อพระจันทร์มันคู่กับอะไรครับกลางวันกับกลางคืน กับพระอาทิตย์ วางไว้เลยอิ่มเอียงวางไว้คู่กัน เมื่อวางไว้คู่กันยุคนี้เป็นยุคที่9ผมขอสรุปว่าในวันที่16ธันวาคมเนี่ย ผมจะทิ้งดาวอะไรต่างๆไว้ แล้วหยิบทั้งฮวงจุ้ยทั้งดาว จักรราศีมาปะปนเป็น จับฉ่ายกันสักหน่อยนะครับ อนุมัติว่า16ธันวาคม 2เป็นดาวเด่น 1เป็นดาวรอง ดาว9เป็นดาวหลัก 2 1 9ไม่รวยงวดนี้แล้วจะรวยงวดไหนละ เฮงเฮงเฮง